เพื่อนละลุงบอกจำได้คือไร
อ่าสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะเมื่อนี้มาตามช็อตเด็ดเนาะครับเนาะได้ยินข่าวว่า
ตอนนี้
แตงโมพารวยก็สิพาพี่พาน้องเนาะค่ะเนาะค่ะ
อ่า อาจารย์เดียนเพิ่นปล่อยเลขแม่นเนาะครับเนาะ
เอา ไปจันทร์
ครับเพิ่นปล่อยเลขแม่นบาดนี้เพิ่นฝันครับเพิ่นได้ได้ปล่อยให้อ่าไทบ้านอยู่ใกล้ๆแต่ว่าเพิ่นฝันงวดใดครับเพิ่นคือเลขเพิ่นเขาเนาะครับเนาะก็ทางช่องก็เลยมาติดตามช็อตเด็ดให้นะครับเนาะก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ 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 ก็ติดตามไปเลยค่ะ
บอกมาจ้ะ อ่าลุงเรียนอ่าสวัสดีครับลุงเรียนสวัสดีครับ
นี่ปากเกาะหน่อยเอ้ย
ครับเป็นไงลุง
ฮะ
ซุมื้อนี่เป็นไงก็ได้ข่าวว่าฝันแม่นแท้
มันแน่นอยู่
ครับ อ่าทางช่องเอ่อขอเอิ้นว่าน้ำว่าเป็นลุงเนาะครับเนาะครับเพราะว่าก็อายุก็หลายแล้ว
เออลุงลุง
ครับ อันเลขนี่เฮ็ดจังไดเอาก่อนลุง
เรียกนี่มาจากอำเภอ
อำเภอย่าง
เออมาขับตำรวจมาบ้านเฮาอ่อน
ค่ะ
ครับ
ยอกบ้านเฮา
โอ้
เด็กมาไกล
เลขมาไกล
เออถ้าผูในไทยเขาต้องไปเอา
ครับ ได้ยินข่าวว่าฝันฝันแม่นอีหลีติ
แน่น
แม่น
เออคิดบอลลูกเก่านี่ขี่กับบ้านนี่กลับทวนหอดหายแยกไง <laughs> ลงลงลงเลย
ค่ะ
เอา
นั่นแหละ
ฟังคักๆเลยครับ เด้ออันนี้ครับ
เนี่ยมีเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยมีเท่านี้
ครับ
อืม
ผู้นั่งนี่ก็เรียนนี่กันมันบ่เรียนหลี
ค่ะ
เรียนนักใจ
ฝันฝันฝันว่าจังใดกว่า
ฝันว่าขี่รถที่บ่อรุ่นเก่ารุ่นหัวยาวโหตัดนี่
อืม อื
กระบัน
ม
เห็นทะเบียนเพิ่นบ่จ้ะ
ทะเบียนที่ทะเบียนมันนี่ที่เก้าสองสามเจ็ดแปด
เก้าสองสามเจ็ดแปดนะคะเนาะค่ะ
เออนี่นี่
เก้าสองสามเจ็ดแปด
เออ เออ มันมีหกตัว
ครับ
เรียกหนึ่งพร้อม
เก้าสอง
คันบ่อีหลีนี่บ่ได้บ่ได้มาเฮ็ดข่าวเดิ
สาม
บ่เดี๋ยว
ครับ
ค่ะเนาะค่ะ
เพราะว่าเมื่อนั้นไปคุ้มเอิ่นจังไดก็บ่ลุก
ไม่บ่รู้กันเนาะ
ครับ
คนมาก
อันนี้ทะเบียนรถ10ล้ออันบ่ครับนี่
ไอ้ทะเบียนรถที่บ่อยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมี
ทะเบียนรถสิบล้อนะคะเนาะค่ะ
บัดนี้บัดนี้
เออ
เก้าสองสามเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เออ
ค่ะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดนึงตัวกระคว้างมากบัดนี้ตัว
ตัวมัก
ลุงลุงมักนี่มักตัวใด
มักเตี้ย
ครับ
มักเก้าหนึ่ง
โอ้
กับเก้าสิบ
โอ
เมาเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
้
เออนี่เขียนมาให้แล้วนี่นะ
อันนี้เกียงเกียงเล่นป่ะครับ
กับห้าสองบ้านเลขที่พอร้อยยี่ห้าร้อยอันร้อยห้าสิบสอง
อื
บ้านเลขที่พ่อนี่บ้านเลขที่พ่อลุงนี่ร้อยยี่สิบหก
ม
เลขมาก็คือหนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะหนึ่งเก้า
เออหนึ่งเก้าเห็นไหม
กับเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะค่ะหนึ่ง
ทำยังไงเลยหน่อยเอ้ย
อ่าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าเก้าศูนย์ค่ะ
เออ
ครับ
ผู้เสียก็เรียกตัวเดียวกัน
ครับ
ผู้เสียขึ้น
ผู้เสกก็ได้ตัวเดียวกันแม่นบ่ครับ
ตัวเดียวกัน
ครับ
อันเนี้ยมึงมาอย่างมาหันบอกพระเอกกันโอ้ยมาเล่นที่เราปูเนาะ
ครับ โอ้ปูเสกเพิ่นก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับ พอดีครับเขากับเลขอ่าลุงฝันพอดี
เออ พอดีวันไหน
ครับ โอ้ครับ อันนี้บ่อีหลีเราก็สิบ่ให้สัมภาษณ์เด้อครับเด้อเพราะว่ามื้อนั้นกับมาคุ้มเอิ้นเบิดเคืนกับบ่ลุก
บอยบอยแล้วบอยแล้ว โอ้ยบลูกเนาะ
ครับ
เนี่ยบอกเราเลยเนี่ยบอกใหญ่เนี่ย
บอกบอกยายแล้ว
บอกเสือเนี่ย
บอกยายยายก็บ่ซื้อดอก
บ่ซื้อเจ้าก็ไม่ได้แล้วที่ว่าบ่ล้างเลย
ครับ ครับกันนี้นะครับเด้อเลขที่เป็นลุงมันฝันคือเก้าหนึ่ง
อืมคันได้ลูกก็ได้ แต่หา
เก้าศูนย์หนึ่งหาสองจับให้ฮอดสามตัวนะครับเด้อหนึ่งหาสอง
เรื่องมันยาก แต่คำชะโนด
ครับ
เอามาจากอำเภอย่าง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับงวดก่อนลุงฝันบ่ครับ
ฟันด้วยกัน
ฝันด้วยกันเขาบ่งวดก่อน
เออเขาเขาวิ่นเลย
เขาเขาวิ่นเลยเห็นบ่ครับ
เออ เขาวิ่นเลย
อืม
มันเป็นตัวไม่มาจะไปคุ้มมันหรอก
ครับ
มันจะถึงถ้ำหรอก
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเลข
พอลุงนี่ฝันเอาฝันแม่น
พันเนี่ย
ค่ะ
ครับ ครับ
เลขที่คุณลุงฝันเนาะค่ะเนาะค่ะคือ
FC ก็ ก็ติดตามเบิ่งนะครับ เด้อ
ทะเบียนรถสิบล้อเนาะค่ะเนาะค่ะ
คนสิถามหาครับ อาจารย์เดียนครับ
บ่ละอุ้ยเยอะเลยอาจารย์เรียกไอ้
ครับเอาลุงกันเอาเอิ้นเออเคยคนที่ถามหาลุงเพราะว่าขันเพิ่นได้แก้ความฝันให้ผู้ใดฟัง
เอินพลุงแล้ว เอินพลุงไม่ใหญ่เลย
ครับคือผู้นั้นถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะ
โชคดี
เมื่อนั้นทางช่องยิ้มเรารวยกับมาคุ้มเอื้อนโยจนดึกจนเดินกับบ่ลุก
ลูก
ครับ
มันมานอนขนอน
ครับ
เนี่ยถามได้มันเลย
อืมขันนอนคือนอน
ผมมาขวาเขาได้ให้กิน
ครับ เพราะว่านอนสองมือสามมือก็นอน
นอน
ครับ นอนบ่ยอมลุกครับอายิ้มอ้วนแตงโมถาม
แล้วแต่เจ้าเด้ออาย
ถามเพิ่นนำแน่ครับก็พอน้องเนี่ยวันน่ะอันคือว่าถือบอกเป็นตัวแบบบ่ได้กลับเลยแม่นอีหลีติงวด
งวด
โอ้ยบอกเป็นตัวเดียว
งวดที่แล้วบ่จ้ะ
เออผีมาบอกกันเลย
โอ
โอ้ งวด
เอาเด้ออันคนนั้นรู้มินเจ้าหัน
้
อืม
คิดหลังมันเลยปาดโพ่คนดอก
บอกเล่าตัวใดครับ
บอกเล่าเก้าไทยเก้าแปด
เก้าแปด
เออ
แต่ว่าก็หกกับแปดก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
เออผมก็แปดก็เรียกเรา
ค่ะก็
เก้ากับเรียกเรียกหกมันเรียกก็เดียวกัน
ค่ะ
มัน
งวดที่ผ่านมาผมแม่นบ่
เออวันที่พันหน้า
อืม
งวดนี้ยังบ่มีมาบอกบ่
งวดนี้ก็มาบอกกัน
มาบอกแล้ว
เอาเรื่องอันเออเอาเรื่องคนอิจฉาตลอดนั่น
โอ้
มันเป็น
ตัวใดค่ะ ตัวใดค่ะ กระซิบจักหน่อยเด้อค่ะ
นั่นนี่นี่อยู่ในนี่สมมตินี่เขียนให้เบิดแล้ว
ตัวใด
เก้าหนึ่งนี่บ่ครับ
เออเก้าหนึ่งเนี่ยสำคัญ
โอ้
อืม
ค่ะ
เรียกข้างไหนหรอกเต็มเต็มมาเลย
โอ้ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แม่นบ่ลุง
เออเต็มมาเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ้ามือยังเขาเต็มแล้วเนาะ
ครับอันนี้ FC ครับครับ
ค่ะ
นี่ดังมากเสียเขาที่ว่าขายเจ้ามือ
ทางช่องก็ขอภาวนาให้เลขลุงเขาเด้อให้เขาครับ
เขาเขาวิ่นเลย
ให้เขาครับ
ค่ะ
เพราะว่า FC เพิ่นก็สิ
โอ้ ค่ะ หนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์นี่เนาะค่ะ
มีโชคมีลาภนำ
เออ
เนาะค่ะก็แคปหน้าจอด้วยค่ะ หรือเตรียมปากกาจดไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งกับเก้าเอ้ยหนึ่งเก้ากับเก้ากับหกนี่ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็ให้
ตัวเดียวกันนี่ตัวเดียวกัน
ค่ะ
คันด้วยห้องขึ้นเป็นเลขเก่าแล้วดีคันด้วยห้องลงเป็นอย่างว่า
ค่ะอาจจะเป็นหนึ่งหกหรือเป็นหนึ่งเก้าเก้าศูนย์หรือจะเป็นศูนย์หกหกศูนย์นี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งห้าสองนะครับเนาะ
เออเรียกบ้านหนึ่งทีพอ
ครับ ครับ อัน
บ้านหนึ่งทีพอลุงร้อยยี่สิบหก
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือลุงเพิ่นได้ฝันฝันเด้อครับ เด้อฝันนี่แหละเพิ่นครับ
ฝันว่าฝันฝันว่ามีคนมาบอกเนาะค่ะเนาะ
มีคนมาบอก
ครับ
มันทำเก็บ
งวดที่มันถือเตรียมๆมันเป็นผีมาบอกกันบ่ครับ
เป็นผีมาบอกมาเลยเอาเรื่องหันคนดี้ตาตลอดนั่นคิดปั๊บบนเลย
โอ อืม
มันถือเลยคนถือมาบอกได้
ครับ
คนมาถือมาบอกได้
ครับผม
เขาจะไปคดอะไรนี่
ครับ
เห็นบอกไปผึ่งบอกผีหักข้อไปเห็นบอก
ครับ ครับ
สองสามที่เลขถือว่าทั้งสามตัว
ครับ
เสร็จลืมสัญญาณเดียวอะไรเงินเราก็ลืมเขาเดียววัน
ครับลุงผู้นี้เพิ่นสิบ่บอกเลขคนง่ายๆเด้อครับ
อืม
เด้อ
โอ้ยบอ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 
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมกับคุณมาเอื้อนอยู่หลายเที่ยวอยู่แต่เพิ่นบ่ยอมลุกนะครับคันได้นอนนอนทีละสามมื้อสี่มื้อ
ค่ะ ส่วนที่ฝันก็คือหนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะค่ะแตงโม
ครับ
เออ
ก็เลยกลับหัวให้ค่ะ
มาหนึ่งที่ข่อยเขียนออกไปร้อยยี่สิบหก
ค่ะค่ะแตงโมก็กลับหัวให้พร้อมเนาะค่ะเนาะค่ะ
เออ
บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบหกที่ครับ
เออร้อยยี่สิบหก
อื
นายข่อยใจ
ร้อย
ม
พรล่ะ
ยี่สิบหกนาะครับเนาะ
บ้านเลขที่
เออ
อันนี้ละบ้าน
หนึ่ง
ร้อย
เลขที่
สองหกเนาะค่ะเนาะค่ะโอ
ยี่สิบหก เออหนึ่ง
บ้านเลขที่
้ค่ะ
สองหก มาหนึ่งทีพอร้อยยี่สิบห้า
อืมค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อค่ะแต่
ครับ ครับ อันนี้บ้านเลขที่นะครับเด้อ
วิจารณญาณเบิ่งอีกคือเก่าละค่ะเพราะว่าสองหกหกกับเก้ากับตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ ตัวเดียวกันเลขตัวเดียวกัน
อันภายในสามตัวนี่คันแม่นซื้อลอตเตอรี่ซื้อตัวใดครับสิเท่งตัวใดหลายกว่า
เจ้าตัวนี้
เดี๋ยวตัวใดครับหนึ่ง
เนี่ย
สอง
สองหก
เออเจ้าตัวนี้
โอ
ครับ โอ้
ค่ะ
เจ้าตัว้นี้วันนี้เจ้าตัว
ครับ
ค่ะลุงเราก็เน้นสองหกเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี้วันนี้ นี่แหละ นี่ทั้งปันวันนี้
ครับ เน้น
ทั้งตัวทั้งติ่งวันนี้
เน้นเน้นสองหกกันบ่ครับ
เออนี่สองหกวันนี้สองหกมันเป็นสองหาเลยดิ
ครับ
คนบอกขึ้นคนบอกผีบอกขึ้นคน
อืม
มันก็ตัวเดียวกันครับนี่เห็นบ่ก็ตัวเดียวกันด้วยครับนี่ตัวเดียวกันครับ
บอกขึ้นได้ ตัวเดียวกันเดียว ตัวเดียวกันเรียกนะ
ครับขันเป็นเท่งกับเท่งหนึ่งสองหก
เออหนึ่งสองหก
ครับมืออื่นซอทั้งช่องสิไปดึงยิ้มแล้วรวยสิไปหาดึงนะครับเด้อ
เออนั่นแหละนั่นแหละมึงน่ะเออ
หนึ่งสองหกกับเก้าศูนย์แหละครับ
มึงกี่กันเลยมั้ง
ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ มากก็ตามบ่มากก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ตัวมันออกมาเห็นไหม
โอ้ออกงวดที่แล้วบ่ครับ
เออหมอมันที่แรก
โอ
ตัวมันออกมามักแปดเก้าเนี่ย
้ อันนี้บ่ได้ อันนี้คืออยากให้แนวทาง
เออ
ครับเพราะว่า คนเฮาซุมื้อนี่มันก็บ่มีการมีงานเฮ็ดเนาะลุงเนาะ
บ่แล้ว
ครับเฮาก็
คนก็ตกงาน
อาศัยเสี่ยงโชคครับ
เงินบาทร้อยตัว
ครับผม
คือมันโจกขายข้างจังได
เฮาก็อาศัยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
เออ
ครับ
แตงโมยังดูได้บ่
แตงโมบ่ยั่งครับ แตงโมบ่ยั่งครับ
เออเบิดพอดีบ่
ครับ
แตงโมบ่ย่างย่างแต่ทางช่องแตงโมค่ะ
บักอิหยังก็บักแจ็คกันลูกกันอีนี่น่ะ
ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอขอบบุญขอบคุณลุงหลายๆนะครับ
ก็ ค่ะ
เออเออ
เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่ให้แนวทาง FC เพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ครับก็ขอให้เลขชุดนี้ เขาเด้อครับ เด้อ
เขาเขาวิน
ครับ เขาวิ่นนั่นบ่ครับ
เขาวิน
รับประกันจักเปอร์เซ็นต์ครับนี่
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ลุงมันรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขันมันทิ้งกระทิ้งสองหกหลายก็โม
เออสองหกไปหมู่นี่
ทื่นเลยแม่นบ่
ทื่นเลยไหน
ครับมืออนยิ้มแล้วด้วยสิไปจัดให้เลยครับเออคันดอก
ดักดักดักนี่
คันดอกตัวนี้นะครับเด้ออ่าลุงลิงลุงเฮ่ไว้เลยครับ
ห้องอีพรเบิ่ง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 เรื่อง
ครับผม
ของอีพรเห็นบ่เนี่ยของอีพรร้อย
ค่ะ
ครับที่ให้แนวทางนะครับเนาะขอบบุญขอบคุณหลาย
ค่ะ ค่ะขอบบุญขอบคุณ
ๆครับที่ให้แนวทาง FC
คุณลุงหลาย ๆ เนาะค่ะเนาะค่ะที่ให้แนวทางค่ะก็สำหรับ
ครับ
พอลุงบ่มีหยังดอก
ค่ะก็สำหรับแนวทางลุงเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะเนาะค่ะจังได FC ก็พิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะท่านมาขั้นชอบก็จดแล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ แตงโมพารวยก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆมันๆลำๆรวยๆในวันที่17เนาะค่ะเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ แตงโมพารวยก็ขอกราบสวัสดีค่ะ